บทที่สิบสี่ ยา เทวตาสันติวิหาระ สินี ธูเป คะเรโพธิคะเล ตะหิง ตะหิงตาธัมมทาเนนะ ภะวันตุ ปูชิตา โสตถิง กาโลนเตถะวิหาระมันทะเล เถราจะมัญญา นวกาจะภิกขโว สารามิกา ทานะปตีอุปาสกา คามาจะเทสา นิคขมาจะอิสลา สัปปา นะภูตาสุขิตา ภวันตุเต ชลาภุชา เยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตา อะทะโวปปาติ นิยานิกังธัมมวรัง ปกิตตเต สัพเพปิ ทุกขัสสะ กะโรนตุ สังขยัง ฐาตุจิรัง สะตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุจะมัคคะจะมัคโควะ อัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขันตุสัมธัมโม สัพเพปิ ธัมมจาริโน วุตติง สัมปานุ เนยามะ ธัมเมอริย ปะเวเทติ ปสันนาโหนตุสัพเพปิ ปาโนปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารัง ปัตเวชันโต กาเลเทโว ปวัสสตุ วุฒภายาวะสัตตานังสมิทธัง เนตุ เมทะนิง เมตาปิตาจะอัจฉชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวัง ธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า ทุกขัปปตาจะ นิทุกขา ภยปัตตา จะนิพพยา โสกปัตตา จะนิโสกาโหนตุ สัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะ อัมเหหิสัมภตัง ปุญญสัพปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานัง ทะทันตุ สัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวะนาภิระโตโหตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธา พะละปัตตา ปัจเจกานัญจะยัง พะลัง อรหันตานันเตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส บทที่สิบหก โหตุสัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ โส โสตถีโหตุ นิรันตรัง โหตุสัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ โสตถีโหตุ นิรันตรัง โหตุสัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุ สัพเพวตา สัพพะสังฆา นุภาเวนะ โสตถีโหตุ นิรันตรัง